ดีครับน้องตัวเล็ก
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับแนะนำตัวนิดนึง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อตัวเล็กปริญญานาฏ ด่านซ้ายนะคะ
ครับผม
ค่ะ
วันนี้ก็มีงานทำบุญขึ้นบ้านเป็นยังไงบ้าง
วันนี้ก็ใช่ค่ะ มาทำงานบุญบ้านค่ะ มีแขกๆญาติๆมาเต็มเลย ช่วงโควิดก็อาจจะงานเล็กหน่อยค่ะ แต่ก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
ครับตอนนี้มีผลงานที่กำลังจะให้รอลุ้นอยู่อะไรยังไงบ้าง
ก็ผลงานที่กำลังดำเนินอยู่เลยนะคะ ก็ประกวด Thai Supermodel สองพันยี่สิบ ค่ะ หนูได้หมายเลข สิบเจ็ด นะคะ น่าจะตัดสินช่วงสิงหานี้ค่ะ ปี หกสาม ค่ะ
ครับแล้วมีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้าง
เตรียมความพร้อมก็ช่วงนี้ก็โควิดค่ะ ก็เลยต้องใส่ส้นสูงเดินในบ้านอย่างเดียว ไม่มีโอกาสได้ออกไปที่ไหนเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็จากทางกองประกวดก็งดกิจกรรมทุกอย่างเลยค่ะ น่าจะคาดว่าน่าจะเริ่มทุกอย่างสิงหาค่ะ
ครับแล้วมีช่องทางการโหวตยังไงไหมครับ
ช่องทางการโหวตนะคะ เข้าไปที่ ซี เอช เจ็ด ดอท คอม สแลช ที เอส เอ็ม ค่ะ แล้วก็กดลงทะเบียน แล้วก็ลงชื่อหมายเลขที่ท่านชอบได้เลยค่ะ หมายเลข สิบเจ็ด ฝากด้วยค่ะ
ครับผมครับงั้นอยากอยากให้ฝากติดตามตัวเล็กหน่อยครับ
ค่ะ สามารถติดตามตัวเล็กได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ ปริญญานาฏ ด่านซ้าย เอฟ ซี ค่ะ แล้วก็มี Instagram ส่วนตัวนะคะ ก็เป็นปริญญานาฏเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ